พี่น้องกระแตพี่น้องกระหอกไงกำลังมา โอ้พี่น้องครับ กำลังบอกว่าขาดคำมันมาเลยครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันไปใส่วะ ตัวบางใหญ่หนึ่งพี่น้องโอ้พี่น้องได้แต่ตัวยังดีนะพี่น้องเนาะ ได้อยู่ครับผม ได้หนูอยู่ตัวนี้มือเทียงนี่ โอ้ หนูน้อยพี่น้องหนูน้อยโอ้ กระแตน้อยพี่น้องตัวหนึ่งครับผม กระแตน้อยตัวหนึ่ง สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผม เช้านี้ เฮาสิมาเก็บกระแตครับผมเก็บกุ้งกระแตไปใส่หมองไม้ครับผม ว่านเฮาใส่แถวนี้ครับพี่น้องว่านนี่ เฮาจะเก็บไปใส่ทั้งฝั่งพุ่นครับผม ทั้งบนพุ่น ตอนเก็บนี่ได้ยักตัวยังดีนะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าเลยครับนี่ครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับบนภูเขาครับนี่ บนสวนกล้วยครับผมสวนกล้วยอยู่นี่พี่น้องนี่เฮาจะเก็บแถวนี้ครับผมเดี๋ยวใส่มื้อวานนี่ก้อนนี่ครับผม มาเช้านี้ เช้านี้อากาศดีครับเช้านี้ครับผม หมอกควันเริ่มสิเบิดแน่แล้วครับพี่น้องหมอกควันเริ่มสิบ่มีหมอกควันแล้วครับผม เริ่มหายใจคล่องแล้วครับ มันอาจเป็นลมก็ได้พี่น้องลมมันแห้งครับผมช่วงนี้ ก็เลยพัดหมอกควันหนีไป นี่นะครับให้มันง่ายกับง่ายกงกับแต่ครับมื้อนี้ ง่ายไปใส่หมองทั้งบนครับทั้งเทิงมันครับผมทั้งบนบน ให้ใส่บนไปเรื่อยๆพี่น้องที่นี่ใส่กันไปบนครับผม ทั้งบนนี่มันมีตาน้ำอยู่ครับข้างบนนี่เป็นหน้าผาครับนี่ อันนี้เก็บก้อนมือนี่ เก็บไปใส่ต่อไปเรื่อยๆครับผม เบื้องหลังแรกนะพี่น้องเนาะมันจะคือบ่หลังแรกนี่ ทั้งเก็บทั้งยามพร้อมแล้วครับผม ไล่ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาถือว่าก็ง่ายของไม่ครับผม ไปครับไปเบิ่งด้วย หลังเก่าแล้วครับหลังแรกหลังเก่า มันจะคือบ่เนาะหลังเก่าเฮานี่ โบราณพี่น้องเงียบอยู่ โบราณบ่วะ บ่พี่น้องเห็นอยู่ครับ มันหายบ่ หลังแรกเฮานี่ บ่ครับพี่น้องอยู่ซื่อๆกันแล้วครับผมคือเก่าเลยเออลันอยู่ลันอยู่เออบาลานบาลานบาลาน ตาไล่นี่ครับผมบาลาน แต่กล้วยบดพี่น้องยังกล้วยบดอยู่ โอ้เฮามากินพี่น้อง อ๋อบ่กินครับผม แต่เปียกกล้วยอยู่ที่มื้อนี้ยัง เปียกกล้วยอยู่นี่เบิดครับพี่น้องมันเอาไปเปียกกล้วยไปแล้ว บ่เขานี่มันบ่เขาในกรงนี่ครับผม ลานบ่หึมันดูโอ้มันห่างโพด ตามพี่น้องเนาะ อันใหญ่ไหมครับพี่น้อง วางเปาครับนี่ง่ายไปเทิงมันครับที่ เก็บไปน้ำ ไปไป ย่างขึ้นเขาก็แล้วครับขึ้นสวนกล้วยครับผม ยามขึ้นแม่เลยพี่น้อง ยามลงจังแม่ครับผม แถวนี้ก็ทางเที่ยวอยู่แถวนี้ครับผมนี่ ทางมันนี่ แต่ให้ใหญ่ของไม่พี่น้องมันนี่ ขึ้นอันนี้มันสั้นพอพี่น้องครับน้อง มันสั้นครับผมมันขึ้นยาก เอาใหญ่ไปเทิงก่อน เฮ้ย แค่นี้ก็บ่สิบแห้งแล้วพี่น้อง ครับขึ้นต่อไปนี่ หลังนี้ใส่นี่พี่น้องหลังนี้ หลังนี้คือเก่านี่ บลันคำนี้ก็ได้ซื่อๆอยู่ นี่ครับบอครับตัวนี้ก็ได้ กล้วยยังอยู่ หาครับเนี่ย เอาไหม นี่ไปถึงครับพี่น้องไปเอาที่นี่ บรรยากาศภูเขาธรรมชาติครับผม ท่านมีแสงแดดแล้วครับเนี่ย มีทางเที่ยวอยู่พี่น้อง มีทางครับทางพุ่นนะ ทางมันเที่ยวครับผมครับ ทางหนูเที่ยวพี่น้อง มันนี่พายางปลาพี่น้องมันนี่ พายางปลากล้วยครับผม ยางขึ้นเขายังมาเศร้าออกกำลังกายครับ ก่อนเนาะทางเราอยู่นี่นี่ นี่เนาะ นี่ก็บ่อลัน นี่ก็บ่อครับพี่น้องนี่ กล้วยยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ครับนี่ แต่มันนี่บ่มีครับพี่น้องไหนกันเนาะ ลันอยู่นี่เนาะ แถวนี้ก็ แห้งแล้งครับผมแห้งแล้งตัวนี้ ไปเอาไป ต่อไปแล้วครับที่นี่ แหม บนแห้งละ บนหลังนี้ได้พี่น้องที่นี่ หลังนี้ใส่ไต อันนี้กล้วยสุกกล้วยข้างสุกครับพี่น้องนี่แค่นี้ แค่นี้เป็น น้ำหนูมาหากินดอกกล้วยครับยามมื้อเช้าผมแถวนี้ สามเครืออยู่นี่พี่น้อง เอาใส่ไปใต้นี่ครับผม ใส่ไปใต้นี่ ลั่นอยู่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  โอ้พี่น้องได้แต่ตัวยังดีนะพี่น้องเนาะ ได้อยู่ครับผม ได้หนูอยู่ตัวนี้มือเที่ยวนี่ โอ้ หนูน้อยพี่น้องหนูน้อยโอ้ ห้อยยุงกัดมันพี่น้องปุ่นนะ มีแผลแล้วครับผม ใส่แต่หมู่บ้านแหละพี่น้องแต่เมื่อคืนนะครับตัวนี้นะ นี่เมื่อคืนยุงกัดมัน โอ้ จะโดนจนไหนจะเรียกโดนเนาะ มันจะปล่อยตัวนี้ไปบ้าง แล้วนึงอยู่แจกเป็นครับผม ไปหลังก่อนพี่น้องเนาะไปก่อนทีนี้ หลังนี้เกี่ยวก้อนเขาได้กระแตครับหลังนี้ ได้อยู่ครับ แล้วก็ถ่ายได้กระแตตัวหนึงครับผม แต่กับตัวน้อยตัวหนึงกำลังมากัดกรงเลยพี่น้องนี่ <laughs> ครับมันตื่น มันกัดกรงเลยครับนี่ <laughs> หยอดนะพี่น้องเนาะ เอาก็ได้เขาไปใส่นี่พี่น้องที่นี่เอาใหญ่มาใส่แถวที่ข้างนี้ไปครับผม ใส่ไปทั้งบนนี่ไปสุดพุ่นแล้วครับผม สุดทั้งพี่น้องครับผม เอาขึ้นมานี่เขามาเจอ กล้วยเชี่ยนี่ครับผม มีห้อยมันปีนดูครับผมเชี่ยนี่ นี่พี่น้องนี่เชี่ยนี่ สุกครับนี่กำลังเหลียงเลยครับนี่กำลังมีกลิ่นหอมเลยครับเชี่ยนี่ครับนี่ <laughs> เอาครับมีห้อยมันกินอยู่ครับผม เบื้องต้นมันนี่มีห้อยเที่ยวอยู่ครับมีห้อยมันกินเกิดขึ้นกินอยู่ครับผมนี่ ต้นมันนี่ เขาสิใส่ไว้นี่พี่น้องที่นี่ เขาสิใส่ไว้ใต้ต้นมันนี่ครับผม ใส่นี่หลังหนึ่งครับพี่น้อง เงี้ยกล้วยก่อนเหรอครับพี่น้องเงี้ยกล้วยก่อนเหรอครับผม พอนมากินกล้วยพี่น้องเนาะ กล้วยใส่ไปครับผมใส่ไปเลย โอ้ นี่ครับผม กล้วยพี่น้องนี่ กล้วย นี่ครับผม ถ้าให้ไม่กินครับผม ถ้าให้ไม่กิน มันจะเข้าในนี้พี่น้อง บางนี่ครับผม นี่ สุดยอด ทุ่งน้ำทุ่งห้อง นี่แหละครับ ดังนี่ ใส่แต่ตัวมันเลยครับ กล้วยเคี่ยนนี่ ห้ามมีห้ามมันกินอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม กำลังสุกเลยครับ หล่นมาฟังเขาพุ่นนะ ไป เลยมีแสงแดดแล้วล่ะพี่น้อง เลยได้แสงแดดแล้วครับผม เห็นแสงแล้วเมื่อกี้นี่ ไป เอาไปเทิงพี่น้องอยู่นี่ อาจจะขึ้นมาอีกพี่น้อง มาสั่นสองครับที่นี่ กล้วยเดี๋ยวก็สุกครับ แค่นี้ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวก็สุก เดี๋ยวก็แตมากิน เขาจะไปใส่แถวใดเนาะพี่น้องเนาะ หามันก่อนเนาะ กล้วยไปได้มันสุกเขาจังใส่มันพี่น้อง มาครับมา โอ้ พี่น้อง เขี้ยนี่กินว่าเบิด โอ้ พี่น้องนี่ที่นึงนี่ นี่ เขี้ยนี่กำลังเริ่มเหลืองครับผม ไป เอาขึ้นเทิงอีกสันหนึ่งพี่น้อง โอ้ โอ้ ห้อยเขี้ยวพี่น้อง ห้อยมันเขี้ยว โอ้ โอ้ พี่น้องมันนะ ห้อยมันผินครับนี่ ห้อยเห็นป่ะพี่น้องนี่ มันกระแต โอ้ กำลังสุกครับเครือนี่ครับผม นี่กำลังสุกเครือนี่ โอ้ พี่น้องหลายข้ามันเที่ยวพี่น้อง ปุ่นนะครับผม เอาใส่ไปนี่พี่น้องกิน พี่น้องครับ เสียงไก่ป่าครับพี่น้อง นั่นปุ่น ไก่ป่าครับผม กำลังขัน ยามตอนเช้าจั่งซี้ มันจั่งซี้พี่น้อง มันมีเสียงไก่ป่าขันพร้อม ลูกเปิดพี่น้องเนาะ ใส่เครื่องหนึ่งพอพี่น้อง ไก่ป่าขัน ไก่ป่าขัน แถวนี้ไก่ป่าหลายพี่น้องแถวนี้ ร้านเสียมือ ร้านนี้คือสิมันแท้ ฟ้าร้านแท้ร้านนี้ เสียวกล้วยพี่น้อง ท่านี่ครับพอมีกินครับผม เสียงไก่ป่ากัน นี่ครับหลังนี้ก็ใส่ใต้ต้นนี้กันครับนี่ใต้ต้นนี้แหละ กล้วยนี่กำลังจะเริ่มสุกพี่น้องนี่ มีห้อยกินอยู่ครับผม เอาก็ใส่ไว้ใต้นี่แหละพี่น้อง นี่ เสียงไก่ป่าขันเขาสิย่างไปทั้งเทิงพี่น้องที่นี่ เขาย่างไป เพียได้ยินเพียเห็นตัวไก่ป่าพี่น้อง ค่อยไว้ครับแห้งบ่ได้มันติดตื่น ไปครับไปเฮาไปเบิ่งกับไก่ป่า พี่น้อง เสียงมันขันแล้วครับ มันแถวนี้มันเป็นป่าครับผม ทั้งติดป่ากล้วยนี่เป็นป่าดงดิบแล้วครับพี่น้อง มองดูของ ไก่ป่าหมูป่าพี่น้อง แต่เราอยู่ใส่แต่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวหลังนึงนี่แหละ เราอยู่ใส่แล้วรอกันนี่นะครับผม จะไปเบิ่งก่อน นี่ออกมาป่านี่พี่น้อง โอ้ห้อย ห้อยมันเที่ยวพี่น้องปะนะ มีหูบอมโอ้มันเที่ยวอยู่นี่ ลงมานี่ลงมานี่ แถวนี้มันเที่ยวหลายพี่น้องแถวนี้ ห้องนี้ใส่ไว้ใต้นี่นะพี่น้องที่นี่ ทำเที่ยวพี่น้องมาจากไหน เอาใส่กล้วยไปด้วยนี่พี่น้อง เดี๋ยวกล้วยท่าพี่น้อง ใส่กล้วยท่าน้ำกงครับผม ให้มันได้กินครับพี่น้องมันได้กินเดี๋ยวนี้ มันจะเข้าเร็ว เอาใส่ไปในอีกพี่น้อง นี่ครับผม วันนี้เอาพี่น้องบ้านก่อนเนาะ วางหนอนเลยครับผม แล้วก็หาใส่กล้วยไปจะน้อยพี่น้อง มาดีกว่าพี่น้องเนาะ เพราะว่าแถวนี้กระแตมันเที่ยวครับแถวนี้เป็นห้อยกระแตเที่ยวหากิน ทั้งหนูเนี่ยพี่น้องหนูกระไรครับแถวนี้ เป็นหนูหวายหนูปลาแค่นะครับ มันเป็นปลากล้วยนี่เป็นทั้งนี้เป็นดงดิบพี่น้องทั้งนี้ เป็นดงครับ เป็นป่าดงดิบ เขาประกาศไปผู้เดียวครับ ผม เพราะว่าไม่มีหมูป่าของพี่น้องเขาก็ยันหมูป่ากันเนาะพี่น้องเนาะ คนเดียวประกล้าไปครับ ผมมีหมูป่ามีหอยงูยงอ่างครับ ผมแถวนี้ เขาก็หากินแถวสวนนี่แหละครับพี่น้องแถวสวน ห้องนี้นะครับ ผม ประกล้าไปไกลไปได้คนเดียว ขึ้นไปเรื่องนี้มันอันตรายพี่น้องอันตราย ไปต้องมีหมู่ไปหลายๆคนพี่น้องแต่ว่าเขาหากินคนเดียวตลอดพี่น้องเลย พี่น้องครับผม คลิปนี้จะขอตัวไปก่อนเด้อครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ลองบ่พลาดแท้ๆพี่น้อง เสียงกระแตพี่น้อง พี่หนูบ่หูกระแตกระแตพี่น้องกระแต ไม่ได้ พี่น้องกระแตพี่น้องกระหอกไงกำลังมา โอ้พี่น้องครับ กำลังบอกว่าขาดคำมันมาเลยครับ ผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันไปใส่วะ ตัวบางใหญ่หนึ่งพี่น้อง อยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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  โอ้ กระหอกพี่น้องกระหอก พี่น้องครับผม บอกว่าขั้นที่ขาดคำนะครับพี่น้อง กระหอกใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> มันมากินเฮากาสิใส่ไปข้างใต้พี่มันมาข้างเทิงพี่น้องเนาะ กระซ้ำครับพี่น้องเนาะ เฮาใส่มันก็มาเที่ยวพี่น้อง มันเที่ยวที่นี่ครับผม เขาไปรู้ว่ากล้วยที่นี่มันสุกพี่น้องเนาะ เออเขาปล่อยมันก่อนพี่น้อง เขาต้องใส่ ถ้าบ่ถือเขาใหญ่ใส่เทิงพี่น้องใหญ่ใส่ข้างบนนี่ครับผม <laughs> มื้อนี้ฟุกครับพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องครับผม คลิปนี้จะขอตัวไปก่อนนะครับผมพี่น้อง ไปเจอกันมื้ออื่นครับผมมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อครับผมเฮาสิมาเบิ่งกระแตเบิ่งหอกตัวนี้พี่น้องนี่ สุดยอดพี่น้องตัวใหญ่ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม